วันนี้พามาดูหน้างานโครงการบ้านปรึกษาราชพฤกษ์สามสี่ห้านะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้างานบ้านลูกค้านะครับ ก็เป็นงานรื้อแก้ไข เปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนรางน้ำใหม่ให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้เราก็รื้อหลังคาเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็นี่ครับกำลังเปลี่ยนแปลงใหม่ครับนี่หลังคาโครงสร้างเป็นโครงสร้างเดิมครับแล้วเปลี่ยนแปลงใหม่ แล้วก็เก็บสิ่งนี้ให้ลูกค้าใหม่นะครับอันนี้เป็นงานเดิมจากช่างทีมเดิมนะครับครับประมาณนี้ หน้างานเราก็จะเก็บงานนะครับ ป้องกันนะครับเศษวัสดุต่างๆที่จะทำให้อ่าของของลูกค้าเสียหายนะครับผมช่างตามครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บงานท่อน้ำทิ้งครับด้วยหน้างานก็จะประมาณนี้ครับวันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูครับ rtk หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับผม
มาทำมันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านาน